พูดถึงหนุ่มหล่อมีอีกหนึ่งหนุ่มนะคะ ตอนนี้กำลังแบบโดเรมีฟาซอลลาทีโด
อุ๊ยไล่ลูกคอ
ละครเวทีณเดชน์ยังไงล่ะ
ค่ะ ว้าว
ฟ้าจดทรายกลายเป็นมีมอุ้ยทั่วโซเชียลเลยล่ะค่ะ บอกเลยณเดชน์ทำถึงจึ้งมาก
ค่ะ
กล้ามอกกล้ามใจ อือหือคุณผู้ชม คนที่ชมคือใครรู้ไหมคะ
ใครคะ
ค่ะ
ชื่นชมหนักมากพี่นัทมีเรียไงเจ้าของบทนางเอกเมื่อย้อนกลับไป
อา
สิบเจ็ด ปีที่แล้วค่ะคุณผู้ชมจำ
สมัยก่อนนี่
สวยมาก
ได้ไหมคะ เป็นเวอร์ชั่นแรกละครเวทีของรัชดาลัยเรื่องแรกเลยนะ แต่ความสวยของพี่นัทคือล่าสุดที่ฉันไปเจอมา
ค่ะ
โอ้โห สวยจึ้งตะลึงงันเธอนับไปนับมา
อืม
สี่สิบเก้า เนี่ย ปีนี้จะ ห้าสิบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี้คนจะห้าสิบเหรอ
หา
คนห้าสิบ สวยเปล่งปลั่งมากนะคะ ส่วนตัวพี่นัทบอกว่าเอาจริงเรื่องผลงานของณเดชน์รวมไปถึงฟ้าจดทรายเขาดีใจมากนะคะ ที่ละครเรื่องนี้ได้กลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
ความประทับใจคือ production อลังการงานสร้างมากยิ่งใหญ่รัชดาลัยสมชื่อค่ะ
เออ
ที่สำคัญสิ่งหนึ่งที่แบบว่าพี่นัทแอบมีหวั่นไหว นั่นก็คือกล้ามของณเดชน์นี่
โอ๊ย
ในเรื่องถ้าใครไปดูนะคะ มันจะมีช็อตที่แบบว่ากลางทะเลทราย มิเชลกับชาลีกำลังแบบว่าบอกรักกัน คุณผู้ชมตอนนั้นแบบอืม
อะไรอ่ะ
สุดยอดไม่เชื่อไปฟังพี่นัทเลยสิเออ
ค่ะ
จะบอกว่าซิกแพคของชาริฟน่าจะร้อนกว่าทะเลทราย <laughs> นอกเหนือกว่านั้นนอกเหนือจากซิกแพคนะเชื่อว่าความสามารถของเขากับนักแสดงทุกๆคนนะเชื่อว่าทุกๆคนนี้แบบจะต้องเอาอยู่
เลิศอ่ะ
โอ้โห ตอนนี้มันมีคลิปหนึ่งที่เขาแชร์กันเยอะอะไรนะแค้นอ่ะ
ค่ะ แค้นเพราะรักของฉันมันถูกแย่งไป
เฮ้ย
เออ
เชอรี่เธอได้นะ
จร
ได้ไหมิ
งแคท
คุณบอ
ได้
ติยาในเรื่อง
ยคุณบอยแวะมาดูงานที่ไทยรัฐนิดนึงค่ะ
เออ
อ๋อพวกเราพร้อมเลยค่ะ พร้อมทำความสะอาดเก็บเวที
นี่
แซวเล่น
<laughs> เป็นได้แค่นั้นนะ
เออ